ที่มีความสำคัญเพราะว่าในเวลานี้เนี่ยคอการเมืองรวมไปถึงนักวิชาการเขาก็มีการคาดการณ์ฉากทัศน์ต่างๆออกไปในหลากหลายรูปแบบนะครับทั้งเรื่องของชื่อของเพื่อไทยที่จะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ค่ะ อืม
ก็คือเสนอครั้งแรกเนี่ยอาจจะยังมีก้าวไกลอยู่ด้วยก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเขามีแคนดิเดตถึง3คน
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าไม่ได้คนแรกก็อาจจะอ้างว่าเหตุผลที่เสียงไม่ถึงเพราะว่ายังเป็นเพราะว่ามีพรรคก้าวไกลซึ่งมีเรื่องของนโยบายในการแก้112อยู่ในพรรคด้วยหรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นเงื่อนไขในครั้งต่อไปที่จะมีการโหวตนะครับก็คืออาจจะ
อืม ค่ะ อืม
ผลักก้าวไกลออกไปผลักนี่เป็นคำสุภาพแล้วนะ
ค่ะ
แต่ในอีกหนึ่งกรณีที่หลายๆคนพูดถึงก็คือใช้คำว่าถีบออกไปเลยอันนั้นคือค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้ก่อนที่จะมีการเข้าประชุมกับสสของทางพรรคคุณชัยธวัชตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็บอกกับสื่อมวลชนอีกครั้งครับว่าอย่าด่วนสรุปกระแสข่าวที่จะถีบก้าวไกลไปเป็นพรรคฝ่ายค้านนะครับโดยคุณชัยธวัชบอกว่าในการหารือกับพรรคเพื่อไทยเมื่อช่วงบ่ายนั้นก็เพื่อที่จะพยายามจัดตั้งรัฐบาลร่วมทั้ง8พรรคให้สำเร็จแต่ก็ยังไม่ได้มีการเคาะกันว่าจะส่งชื่อใครชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะชื่อตอนนี้โอ้โหมาแรงมากอันดับหนึ่งเลยนะครับคุณเศรษฐาทวีสินสื่อบางสื่อเนี่ยไปค้นประวัติคุณเศรษฐาเนี่ยเอามาแบบประหนึ่งว่าเหมือนเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วอย่างนั้นเลยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณเศรษฐาเนี่ยก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยซึ่งคุณชัยธวัชบอกว่าต้องแจ้งในที่ประชุมสส และก็คณะกรรมการบริหารพรรคก่อน ส่วนกรณีที่สำคัญเรื่องนี้เลยครับนี่ฮะคุณเศรษฐาระบุว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะต้องไม่มีการแก้ม.112 เรื่องนี้คุณชัยธวัชตอบว่ายังไม่มีการพูดคุยและก็หาข้อสรุปร่วมกัน และพอถามต่อไปว่าการประชุมพรรคร่วมครั้งต่อไปคิดว่าจะได้ฉากทัศน์ที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นหรือไม่คุณชัยธวัชตอบว่าอีก 1-2 วันก็น่าจะชัดเจนแล้วนะครับเพราะว่าเวลาในการทำงานมีจำกัดส่วนที่บอกว่าจะมีการพลิกขั้วให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเลยนั้นคุณชัยธวัชมองว่าคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนและก็ประเทศก็คือการพลิกขั้วรัฐบาลจากสมัยที่แล้วประชาชนก็แสดงความชัดเจนแล้วว่าต้องการให้พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นรัฐบาลในการบริหารประเทศก็คงจะทำให้ดีที่สุดแต่ก็ยังมีกระแสว่ามีการเสนอนายกที่มาจากพรรคเพื่อไทยแต่หากมีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่ด้วยอย่างที่บอกไปนะครับหลายฉากทัศน์ที่ก็มีการคาดการณ์ไปต่างๆนานาเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้โหวตผ่านให้เรื่องนี้คุณชัยธวัชบอกว่าอย่าเพิ่งรีบไปสรุปเลยนะครับนี่แหละฮะล่าสุดก็มีรายงานจากพรรคก้าวไกลว่ามีการพรุ่งนี้น่าจะมีการแถลงข่าวที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นถ้าไม่พรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์เนื่องจากว่าจะต้องรอคุณพิธามาด้วยนะฮะ
อืมค่ะ อืม อืม ค่ะ